สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ จะลดราคาให้ในช่วงนี้ตั้งตั้งแต่วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคม บวก หนึ่ง ถึง สิบ มกราคมนะครับ ก็คือลดให้ยาวๆ สิบสอง วันนี้นะครับ ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ deadline คือวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ คือขอประกาศอย่างหนึ่งเนาะ พอดีผมตอนนี้เป็นโรคไทรอยด์ผมพูดมาหลายครั้งแล้วเนาะ หลายครั้งแล้วเนาะ แต่ว่าครั้งนี้คือซื้อยามากินแล้ว โดยรวมสรุปค่าใช้จ่ายนะครับ คือ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อเดือน ค่าเจาะเลือดต่อครั้งก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ค่ายา หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ย คือคือเรื่องเรื่องเจาะเลือดนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องเจาะกี่ครั้ง หรือจะต้องเจาะทุกเดือนดูค่าตลอดหรือเปล่า หรืออาจจะสามเดือนครั้งอะไรก็ค่อยว่ากัน แต่หมายความว่า คือผมเบ็ดเสร็จจ่ายไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็คือได้เดือนธันวาคมหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ ทีนี้พอจะไปเดือนมกราคมจะต้องมีค่าใช้จ่ายอีก แล้วคืออย่างนี้ครับผมไปศึกษาดูโรคไทรอยด์เนี่ยจะรักษาประมาณครึ่งปีครึ่งถึงสองปีนะครับ กินยาตลอดเนี่ย ดังนั้นเนี่ยคือแค่เดือนเดียวมันไม่มันไม่ ไม่มีปัญหาหรอกครับ มันโอเค หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยผมจ่ายไปแล้วนะครับ จ่ายได้ แต่ว่ามันปีครึ่งหรือสองปีเนี่ยจะทำยังไง ถูกไหมครับ ค่าใช้จ่ายมันเยอะมากจริงๆ ดังนั้นเนี่ยใครผู้มีสิทธิ์จะมี จิตศรัทธานะครับ ขออภัย มีจิตศรัทธาก็มาบริจาคเพิ่มให้ได้นะครับสำหรับช่วยค่าหยุกค่ายาผมเนาะ ก็อาจจะมีราคาขั้นต้นอยู่นะ ก็คือผมจะแลกด้วยการดูดวงนะครับ ไม่เอาเงินใครฟรี อย่างน้อยจะต้องทายให้คุณนะครับ ก็คือตามลดราคาปกตินั่นแหละ แล้วคุณอยากจะเพิ่มสมมติพันหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ก็จะขอขอบคุณมากอะไรประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้กำหนดตัวเลขตายตัว แต่กำหนดพื้นฐานตายตัวว่า เพราะผมต้องพยากรณ์ให้คุณไง ยังไงก็ต้อง ลดเป็นราคาลดด้วยนะครับ ราคาลดขั้นต่ำไม่เอาเปรียบใครนะครับ ก็แล้วคุณอยากให้เพิ่มเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ ก็ จะขอขอบคุณมากสำหรับคนมาดูขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับ โอเค มาดูกันเลยสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะ ทีนี้เรามาดูกันที่ดูดวงสี่เดือนแรกนะครับ ตามจริงไม่ใช่แค่สี่เดือนหรอก มันทั้งปีเลยนะครับ เพราะว่าตามจริงอ่ะผมเนี่ย เหมือนกับคนดูมากที่สุดในช่องของเราเนี่ยคือการดูดวงไตรมาสนะครับ แต่ละไตรมาสเนี่ยจะมีสามเดือน สามเดือนเป็นหนึ่งไตรมาสนะครับ ก็จะมีไตรมาสไปเรื่อยๆ แล้วก็พยากรณ์ให้เต็มที่ ก็เลยแบบคนดูหลายหลักหมื่นนะครับ หลักแบบหกหมื่นก็มีอย่างเงี้ยครับ สมัยก่อนเนาะ แต่สมัยเนี้ยผมป่วย ผมไม่สามารถทำให้ได้แล้ว แต่ว่าถ้าหายป่วยค่อยว่าอีกที แต่ตอนนี้มันป่วยทำไม่ได้ ผมก็เลยกระเสือกกระสนหาวิธีให้พวกคุณเนี่ยได้ดูให้รู้ทำเพื่อช่องนะครับ ก็จะไปหามาก็คือดาวรายปีนั่นเอง แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอยู่แค่ดวงเดียวที่จะย้ายก็คือดาวพฤหัสย้ายจากราศีเมษเข้าสู่พฤษภจากภพกระดุมพระเข้าเรือนสหชานั่นเองมันจะต้องมีหนึ่งดวงที่ย้ายคือดาวพฤหัสท่านเอาเป็นปีนะถ้าเป็นปีจะต้องมีพฤหัสนะครับก็คือดาวรายปีทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยมีสี่ดวงนะครับโอเคเรามาดูเลยจุดกำเนิดตนุราศีมีนอยู่ทาง นี้นะครับมีดาวราหูกุมลักษ์ต่อจากนี้ไปนะครับหนึ่งปีครึ่งนะ ประมาณสองเดือนแล้วเนี่ยที่เข้ามานะครับอ่ะเรามาดูกันที่ดาวเสาร์ดวงแรกก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสเต็ปตามนี้ครับ ดาวเสาร์มาจากเดือนลาภะบางคนดูว่าโอ้ดาวเสาร์มา คือสมมติว่าถ้าดาวเสาร์ทับลัคเนี่ยบางคนจะคิดว่าโอ้ลาภะมาทับตัวดีเนาะ ใช่แต่ก็แค่ครึ่งเดียวดีครึ่งหนึ่งเสียครึ่งหนึ่งเพราะอย่าลืมว่าดาวเสาร์เนี่ยอยู่ที่ไหนเสียทุกที่บอกเลยยกเว้นอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยก็เสียตามจริงอยู่เรือนอาริเนี่ย ไม่ค่อยเสียเท่าไหร่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยแทบจะไม่เสียเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันหมายถึงความทุกข์อยู่แล้วพอมันไปอยู่เรือนมรณะมันก็เลยไม่ทุกข์มันก็เลยเหมือนกับทุกข์ปกตินั่นแหละเข้าใจไหมครับมันก็เลยเหมือนกับว่าอืมแทบจะไม่มีฤทธิ์ของดาวเสาร์แต่ในเรือนวินาศสิครับมันเป็นอะไรที่ติดพ่วงมาหนึ่งหนึ่งราศีสมมติว่าดาว ภพตนุกระดุมภาษาชะดีหมดเลยยกเว้น ยกเว้นภพอริกับภพวินาศเนี่ยค่อนข้างจะร้ายนิดนึงนะครับแต่อริยังไม่ร้ายเท่าแต่พอวินาศเนี่ยมันร้ายจริงๆคืออริเนี่ยมันหมายความว่า แค่คุณอาจจะเครียดกับบรรดาหนี้สินที่คุณต้องเป็นก็แค่นั้นเอง แต่ไอเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศมันแปลว่าคือมันจะไม่ได้ร้ายมากก็ได้มันจะไม่ว่าร้ายมากก็ได้เพราะมันแปลว่าอย่างนี้ครับคือถามว่าทำไมมันดูสับสนทำไมผมพูดสับสนอย่างนี้มันมันอะไรงง อย่าเรียบเรียงใหม่นะหมายความว่าดาวเสาร์เนี่ยให้โทษครึ่งหนึ่ง นะครับให้ดีครึ่งหนึ่งเข้าใจไหมครับอย่าเรามาดูว่าโทษยังไงดียังไงเอาข้อดีก่อนคุณจะได้มีใจชื้นขึ้นมาว่าต้องทำยังไงถึงมันถึงจะดีจำไว้ว่าดาวเสาร์ตกวินาศยังไงก็เสียจริงไหมแต่ถ้ามันจะดีอีกครึ่งหนึ่งอ่ะอันนี้ต้องได้รับการ เอ่อเขาเรียกว่าดูดวงกับนักพยากรณ์ก่อนบางคนก็ไม่ได้จะรู้หมดนะครับคือดาวเสาร์อยู่ในวินาศเนี่ยมันแปลว่าปล่อยวางนะครับดาวเสาร์มันเป็นดาวยึดติดคุณคิดดูว่าจริงไม่จริงดูระบบสุริยะจักรวาลคุณเคยได้เรียนดาวเสาร์มากันทุกคนนั่นแหละอยู่ที่ว่าคุณจะชอบวิชานี้หรือไม่เพราะผมอยากชอบวิชานี้มากตั้งแต่ตอนม หกแล้วครับอาจารย์จะพูดถึงดาวดวงต่างๆใน จักรวาลนี้นะครับก็จะพูดถึงดาวเสาร์มากหน่อยเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวที่สวยเพราะจะมีวงแหวนล้อมรอบไอ้วงแหวนล้อมรอบนั่นแหละครับเขาเรียกว่าดาวเสาร์เนี่ยมัน ดึงดูดเอาทุกอย่างเนี่ยมารอบตัวเขาดังนั้นคนเกิดลัคนามังกรราศีมังกรหรือเกิดละวันเสาร์อะครับจะเป็นคนที่ชอบความยิ่งใหญ่ชอบมีบริวารนะครับโดยเฉพาะคนเกิดวันเสาร์จะชอบบริวาร ใช้ใช้อย่างเดียวเลยพ่อผมอยู่วันเสาร์เนี่ยนะครับคือพ่อผมคิดว่าเกิดวันอาทิตย์แต่ตามจริงอ่ะคิดว่าไม่น่าใช่ดูจากนิสัยใจคอแล้วคิดว่าน่าจะเป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์เป็นวันที่โชคร้ายที่สุดนะครับถามว่าทำไม เป็นคนที่ผูกโกรธพยาบาทอาฆาตแค้นแล้วคุณคิดว่าความแค้นอยู่ในใจตลอดเวลามันคือ มันมันจะมีความสุขเหมือนวันอื่นไหมครับถูกไหมอ่าคนอื่นยังมีความสุขความทุกข์ปะปนกันไป เมื่อทุกข์ก็ต้องทุกข์เมื่อสุขก็ต้องสุขแต่ไอ้วันเสาร์ไม่ใช่ครับวันเสาร์เนี่ยโอ้โหอาฆาตเครียดแค้นคือสิบปีไม่สายอ่ะเหมือนกับคนจีนเนี่ยคนจีนเนี่ยลัคนามังกรนะจะบอกให้ คืออาจารย์ลักษณ์เขาก็มาเปิดให้ดูแล้วนะครับว่า จีนเนี่ยเขาเกิดลัคนามังกรนะครับเกิดฉลุไปปีฉลูด้วยเหมือนกับผมเนี่ยเกิดปีฉลูดาวพฤหัสบดีเป็นนิดเหมือนกัน ทีนี้ พอมันอาฆาตเครียดแค้นมันก็กดดันตัวเองพอกดดันตัวเองโลกข้างในครับ เป็นไปหมดเลยเนาะก็หมายความว่าตับไตไส้พุงเนี่ยรวนหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยมันถึงจะดียังไงมันก็เครียดถึงยังดียังไงมันก็วิตกมันก็กังวลอยู่ดีเข้าใจไหมครับคือเสาร์มันขี้วิตกจริตนะพูดง่ายเข้าใจไหมมันวิตกจริตไปทุกเรื่องทั้งที่เรื่องยังไม่เกิดก็ทุกข์กับมันอะไรประมาณนี้เนี่ยก็คือข้อร้ายของคนวันเสาร์เข้าใจหรือยังว่าทำไม คือวันเสาร์เนี่ยตรงกับดาวเสาร์ที่สุดนะครับมังกรราศีมังกรลัคนามังกรนี่ยังครึ่งหนึ่งนะครับเพราะเขามีธาตุดินเข้าไปเกี่ยวข้องแต่คนเกิดวันเสาร์คือธาตุไฟเข้าใจไหมครับไฟร้อนรุ่มสุมสวงไฟที่กำลังจะมอดแต่ไม่มอดอ่ะมันก็คือไฟสุมหมายถึงไฟสุมขอนนะครับไฟสุมขอนตัวนี้หมายถึง มันเก็บกดมัน เอาทุกข์ใส่ตัวเองมันร้อนอยู่ตลอดเวลาเหมือนตกนรกตลอดเวลาเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงนะความว่าร้อนร้อนใจมันร้อนอยู่ตลอดเวลาสิบปีคุณเก็บกดอยู่นั่นนะแล้วถามว่าคนวันเสาร์จริงไม่จริงมันเหมือนตกนรกนะครับถูกไหมเขาเรียกว่าตกนรกในใจอะอะไรประมาณนี้ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจดังนั้นเนี่ยใจคุณเครียดใจคุณคิดใจคุณอาฆาต มันก็เหมือนตกนรกไงครับอย่างที่โบราณเขาพูดคมพูดผิดตรงไหนเห็นไหมผมหาคำตอบมาให้แล้วนะว่า ทุกข์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนะครับดังนั้นเนี่ยปล่อยวางซะดาวเสาร์ในเดือนวินาศจึงหมายถึงคำว่าปล่อยวางนั่นเองนะครับข้อดีนะมีอย่างเดียวเลยคือปล่อยวางแต่บอกเลยว่าการปล่อยวางทำยากมากเพราะ ยึดติดมันง่ายกว่าเพราะว่าความแค้นความยึดติดของเราอะมันค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆก็นี่ไงดาวเสาร์มาจากราศีมังกรธาตุดินก็คือการสะสมนะครับแล้วมันทำให้มันเกาะยึดติดใจของเราแล้วมันแกะออกไม่ได้นะครับทำให้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นแต่มันตกวินาศก็แปลว่าทุกข์นั้นมันหายไปได้ไงแต่ทุกข์นั้นจะหายไปได้ต่อเมื่อปล่อยวางนี่จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดเข้าวัดบ่อยๆให้มันร่มกายร่มใจอย่างน้อยคุณจะขจัดการปล่อยวางให้ไปได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องขยันเข้าวัดขยันทำบุญขยันตักบาตรหรือ นั่งสมาธิอะไรพวกนี้ครับอืม วันเสาร์จึงเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยเนาะว่าเหตุผลมันคือแบบนี้ ทีนี้พอดาวเสาร์ในเรือนวินาศมันเสียแน่นอนคือความกดดัน กดดันแบบที่สุดนะครับและดวงขุนแผนเนี่ยลัคนามีนมีดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนวินาศนะครับมันหมายถึงคนขุนแผนเนี่ยจะต้องเจออะไรบ้างเรารู้ไหมว่าขุนแผนเจออะไรบ้าง ก็คือรับราชการ แล้วก็มีคุณไสยใช่ไหมครับคือพูดง่ายว่ามีกุมารมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับมีคาถาอาคม แต่จุดจบของ ไม่ใช่จุดจบของเขาหรอกแต่หมายถึงว่าเขาถูกยึดทรัพย์แล้วก็ ติดคุกนะครับด้วยดาวเสาร์อยู่ในเรือนวินาศนะครับดังนั้นดาวเสาร์ในเรือนวินาศแปลว่ากักขังครับไม่ได้แปลว่าคนราศีมีนลัคนามีนตอนนี้จะถูกติดคุกกันหมดนะครับไม่ใช่ ผมแค่เปรียบเทียบให้ฟังว่ามันทุกข์อย่างที่สุดหมายถึงการติดคุกจากรับราชการแบบมีหน้ามีตามียศมีฐาครับเข้าใจปะมียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยแต่สุดท้ายโดนยึดทรัพย์ไม่เหลืออะไรแล้วก็ไปติดคุกด้วยดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าคนลัคนามีนเนี่ยอย่าไปทำผิดคิดร้ายนี่คือความพยากรณ์ที่ผมจะพูดไม่ได้หมายถึงให้คุณไปเครียดแบบนั้นว่าอ๋อฉันจะติดคุกนะฉันจะติดคุกนะไม่ใช่ไม่ใช่แต่แค่บอกว่า เทียบกับดวงขุนแผนให้ดูเพราะเขาลัคนามีนแล้วก็ได้ดาวเสาร์เป็นวินาศด้วยเข้าใจไหมครับอย่างนางมโนราเนี่ยได้ดาวเสาร์เป็นวินาศเหมือนกันแต่ไม่ได้เกิดลัคนามีนเกิดลัคนาเมษ หมายถึงว่าเขาอะโดนบ่วงนาคราชก็คือพูดง่ายอยู่ๆเป็นนกอิสระแต่ถูกจาก กักขังหน่วงเหนี่ยว มัดตัวแล้วก็ต้องเดินทางหลายโอ้โหเยอะมากไกลมากจนกว่าจะไปเจอพระสุทนได้ อ่านายพันนาคราชนี่แหละบ่วงนาคราชนี่แหละเป็นตัว ทำให้ภพวินาศเป็นแบบนั้นเห็นไหมครับมันก็คือความทุกข์ของมนุษย์เราทุกคนแหละแล้วแต่ว่าจะเจออะไรเห็นไหมครับลัคนาต่างกันการกระทำต่างกันกรรมต่างกันมันก็ต่างกันต่างวาระนะครับบางคนอาจจะเครียดหมายถึงอาจจะแบบอย่างโควิดคือฉันเป็นคนรักอิสระฉันต้องเที่ยวทุกวันพอโควิดมาปุ๊บ work from home ต้องอยู่แต่บ้านออกไปข้างนอกไม่ได้ถูกไหมครับก็จะ ทำให้อึดอัดมากๆนั่นก็อาจจะใช่หนึ่งในนั้นเห็นไหมครับมันก็ไม่ได้ร้ายอะไรมากมายแต่มันร้ายสำหรับคนที่ อย่างทำงานกลางคืนอ่ะฉันไปไม่ได้อ่ากลางคืนเขาเขาเรียกอะไร เขาเขาไม่ให้ออกไปข้างนอกกันเนาะเขาแบบว่ามีเขาเรียกอะไรจำไม่ได้แล้วมันนานนะ เอ่อที่ที่เขาห้ามออก ก่อนเวอ่าแบบว่าอะไรห้ามหลังสามทุ่มให้อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยกันเนี่ยแล้วเขาจะมีตำรวจมาตรวจนะเขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้ครับ เพราะว่ามันนานมากแล้วนั่นแหละก็คือพูดง่ายๆว่าเขากำจัดสิทธิ์นั่นแหละ มันจะหมายถึงการกำจัดสิทธิ์กำจัดสิทธิกำจัด ความอิสระของเรานะครับประมาณนั้นเนาะทีนี้ดาวราหูมาทับตัวมันทำให้โล่งขึ้นนะไม่ได้ทำให้แย่ลงคือมันทำให้แย่ก็จริงแต่มันก็ทำให้ดีได้ด้วยเหมือนกันดาวราหูก็ถือว่าดีครึ่งเสียครึ่งเช่นเดียวกันดาวราหูเข้ามาปุ๊บมันทำให้ปล่อยใจได้บ้างหมายความว่ามันไม่ยึดติดจนเกินไป ดาวเสาร์ทับตัวเนี่ยก็ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าราหูทับตัวเนี่ยมันจะละอิสระมากขึ้นดังนั้นเนี่ยจะผ่อนปลนคำว่าดาวเสาร์เป็นวินาศความทุกข์ความเครียดความวิตกมันจะเริ่มน้อยลงนะครับดาวราหูทำให้เราเป็นอิสระมากขึ้นแต่ดาวราหูเองก็มาจากเรือนวินาศเอง มาทับตัวมันก็กดดันอีกนะครับดังนั้นคนราศีมีนจะกดดันโคตรๆพูดภาษาบ้านๆว่ากดดันโคตรๆแต่ถามว่ามันร้ายไหมมันก็ร้ายแต่มันก็มีข้อดีเราจะดีจะร้ายอยู่ที่เลือกสิครับมันมีสองทางให้คุณเลือกแยกซ้ายแยกขวาบอกแล้วชัดเจนแล้วว่า ถ้าไปปล่อยวางนะเลี้ยวขวาเปล่ปล่อยวางนะ คุณก็ปล่อยวางสิ คุณก็ไปทางขวาสิ แต่จงจำไว้ว่าวางให้ลงถ้าคุณวางไม่ได้มันก็จะทุกข์มันก็จะสุมอยู่ในตัวคุณนั่นแหละแล้วมันก็คือนรกชัดๆโอเคนะอ่าผมยืมคำโบราณมาพูดนะ ประมาณนั้น อ่ารู้สึกว่าตัวเองอธิบายได้ดีมากแต่ค่อนข้างละเอียดนิดนึงและเซนซิทีฟนิดนึงอันนี้เข้าใจว่าคนราศีมีนอาจจะแบบ รู้สึกว่าจี้ใจดำอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่าตามจริงอ่ะ ถ้าคุณรับตรงนี้ไม่ได้คุณไม่ต้องดูดวงอ่ะเพราะว่าก็หลายอยู่ตรงเนี้ยก็เห็นอยู่ตรงเนี้ยผมโกหกคุณที่ไหนถูกไหมผมก็ชี้ให้ดูอยู่เนี่ยแล้วก็อธิบายให้ฟังทุกอย่างแล้วผมคิดยังไงผมพูดยังไงผมเอามาจากตรงไหนผมบอกหมดแล้วนะครับคุณจะเชื่อยังไงคุณจะทำยังไงคุณจะอะไรยังไงมันก็กรรมของคุณละนะครับผมได้แค่เป็นผู้ชี้ทางสว่างให้คุณแต่คุณไม่จำเป็นต้อง <coughs> เลือกตามผมก็ได้ก็จะเลี้ยวแหกซ้ายไปก็ได้ไม่ว่าครับเพราะว่ากรรมเป็นของคุณคุณต้องรับผิดชอบกรรมของคุณเองนะครับผมไม่ได้ชี้นำใครนะผมแค่อธิบายให้ฟังเฉยๆคุณเป็นคนที่จะเดินทางของคุณเองอันนี้ต้องเข้าใจนะผมก็เดินของผมเองเส้นทางของผมเองทุกคนมีเส้นทางเป็นของตัวเองถูกไหม <coughs> ขออภัยครับอ่ะโอเคมาดูมฤตยูดวงสุดท้ายพฤหัสบดีจะพูดนิดหน่อยนะนอกนั้นก็คือไปดูเดือนมีนาคมอีกครั้งเดี๋ยวจะจัดเต็มให้นะครับดาวมฤตยูในเดือน สาชะผมบอกเลยคือคนราศีมีนค่อนข้างกดดันมากๆเท่าที่ดูจากดาวรายปีเนี่ยมีอย่างเดียวที่ดีคือดาวพฤหัสแต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับคือข้อดีเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังแต่อันนี้คือร้ายหมดเนาะคือมันร้ายครึ่งเสียครึ่งอย่าเพิ่งตกใจทุกอย่างมีด้านดีและด้านเสีย มีใครบ้างครับที่บอกว่าตัวเองดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชีวิตนี้ไม่เคยทำความชั่ว ยกมือขึ้น พิมพ์มาครับผมอยากเห็นหน้า อ่ะผมว่าไม่มีหรอกเพราะผมพูดอย่างนี้ทีไรไม่มีใครโพสสักคนดังนั้นทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเรามีทั้งความชั่วและความดีดาวก็มีทั้งความแย่และความดีเหมือนกันเราอย่าไปตัดสินว่าใครชั่วใครดีเข้าใจไหมครับคนนั้นมันเป็นสีเทาเหมือนเรานั่นแหละเราด่าเขาก็เหมือนด่าเรา ก็เหมือนกับมันเป็นกระจกส่องครับว่าเออเธอเนี่ยมันชั่วมากเลย มนุษย์มันก็เหมือนชั่วกันทุกคนอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเหมารวมอะครับเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยเราด่าเขาก็เหมือนด่าเผ่าพงศ์วงตระกูล ที่เป็นมนุษย์เหมือนกันหมดนั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ย ไม่มีใครชั่วไม่มีใครดีแต่มันมีทั้งปนกันนั่นแหละนะครับ อ่ะโอเค ดาวก็เป็นสีเทาเหมือนกับมนุษย์เราไป มีทั้งข้อดีและด้านเสียนะครับอ่าเรามาดูมฤตยูในเดือนสาชาเนี่ยบอกไว้เลยว่าผมเนี่ยมี มีในพื้นดวงเกิดนี่แหละไม่ใช่จรนะคุณเนี่ยจรแต่ผมเนี่ยมีในพื้นดวงเกิด บอกไว้เลยว่ามัน สุดๆจริงๆคือเพื่อนเนี่ยเอาเพื่อนก่อนเพื่อนในด้านดี เพื่อนดี ไปหมดเลย เข้ามาแล้วออกไปเข้ามาแล้วออกไปมันไม่ทนไม่ยืดนะครับอย่าลืมว่ามฤตยูคือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดคุณเห็นวงกลมไหม วงกลมเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับลูกฟุตบอลหรือลูกปิงปองลูกอะไรก็ได้ที่มันกลมๆเนี่ยบาสเกตบอลก็ได้เวลาเล่นกันเนี่ยลูกมันจะกลิ้งใช่ไหมครับพอกลิ้งไปเรามันจะไม่รู้เลยว่ามันจะไปหยุดอยู่ตรงไหนเราคิดว่ามันจะส้มหยุดอยู่ตรงนั้นแต่มันไม่หยุดครับ คือคือส้มมันไม่ได้เกลี้ยงไงไม่ได้กลมเกลี้ยงถูกไหมครับบางทีมันก็หยุดได้แต่ว่าถ้าเป็นปิงปองมันก็หยุดได้ทุกอย่างหยุดได้ครับแต่หมายความว่าด้วยธรรมชาติด้วยแรงของธรรมชาติหรือเรียกว่าแรงกรรมนั่นแหละ ดาวมฤตยูจะหยุดอยู่ที่ไหนเราไม่ทราบครับอยู่ที่แรงกรรมของเรานะโหราศาสตร์คือกรรมดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจ <coughs> ขอไปครับมฤตยูเนี่ยเหมือนกรรมเหมือนกันคือดาวทุกดวงเป็นกรรมหมดนั่นแหละแต่คำว่ากรรมปัจจุบันกรรมอนาคตกรรมอดีตนะครับแต่มฤตยูเป็นกรรมอนาคตนะไม่ใช่กรรมอดีตนะครับอ่าเราต้องเข้าใจนะว่ามฤตยูหมายความว่าถึงอนาคต ดาวมฤตยูเข้าเรือนสาชาจึงหมายถึงมีแต่ปัญหาเรื่องสังคมรอบข้างแวดล้อมทั้งหมดเพราะอย่าลืมว่าดาวมฤตยูถ้าทายในดวงเมืองกับดวงโลกแปลว่าอาเพศถูกไหมครับแต่พอมาอยู่ในชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมันแปลว่า รอบข้างเนี่ยมีแต่เรื่องเสื่อมโทรมมีแต่เรื่องปัญหา คุณคิดดูว่าข้างบ้านผมเนี่ยอันนี้ก็สิบเบาๆคือแบบข้างบ้านผมเนี่ยมีปัญหาหมดเลยทั้งควันไฟให้ให้ผมเนี่ยเครียดพอเครียดเสร็จก็เป็นไทรอยด์ไงอ่านั่นแหละเห็นไหมครับว่าหนึ่งในปัจจัยนั้นน่ะคือตัวนี้เลย ดาวมฤตยูในเดือนสหชานะครับดังนั้นเนี่ยระวังเพื่อนระวังสังคมระวังคนรอบข้างให้มากๆแต่ดาวพฤหัสบดีเข้ามาจะดีขึ้นหนึ่งปีแต่มันจะดียังไงเดี๋ยวรอติดตามในเดือน มีนาคมนะครับเอาคร่าวๆก็คือดาวพฤหัสบดีเป็นสามเนี่ยโยกลัคนายังไงก็ดีโยกกับดาวราหูไม่ทำลายด้วยนะครับเดี๋ยวแค่ว่ากันเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel โฮลันเดนนะครับขอบคุณครับ